ส้นเท้าแตกใครไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ มันเจ็บขนาดไหน สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ หลายท่านที่ประสบปัญหาเรื่องส้นเท้าแตกนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งนี้ที่จะช่วยท่านได้ครับ นั่นก็คือมะกรูดครับ แล้วก็มะขามเปียกครับ สองอย่างนี้สามารถช่วยท่านได้ มีวิธีการทำอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ที่จะโชว์ส้นเท้าให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่สมควรที่จะทำ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องส้นเท้าที่มันแตกนะครับ ส้นเท้าที่แตกเนี่ยรู้สึกว่าจะเจ็บปวดแล้วก็ทรมานนะครับ บางท่าน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ข้างล่างมันอาจจะไม่สวย แต่ว่าบางทีที่มันแตกเยอะๆเนี่ยทำให้เราเจ็บได้นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยนะครับ เอาส้นเท้าของเรา เอาเท้าของเราเนี่ยครับ ไปล้างน้ำให้สะอาดเสียก่อน หลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ยครับ มะกรูดครับ มะกรูดผมหั่นเป็นแว่นแบบนี้นะครับ ผมฝานออกเป็นแบบนี้ แล้วก็ทาเลยครับ บางท่านบอกว่าไม่มีมะกรูดใช้มะนาวได้ไหม ผมอธิบายแบบนี้นะครับ เวลาเราตำส้มตำเนี่ย เราใช้มะนาวใช่ไหมครับ อาจจะถามว่าใช้มะกรูดแทนได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่ว่ารสชาติมันจะไม่อร่อยเหมือนกับมะกรูด ไม่ใช่ รสชาติมันจะไม่อร่อยเหมือนกับมะนาวใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกันครับ เราใช้มะนาวก็ได้ แต่ว่าผลอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร นั่นนะครับ หลังจากใช้มะกรูดเสร็จ ผมก็จะใช้มะขามเปียกครับ เนี่ยครับ ทาเลยครับ มะขามเปียกลูบเลยครับ ลูบให้ทั่วครับ ในกรณีที่ส้นเท้าแตกเยอะๆนะครับ อันเนื้อของมะขามเปียกนี่ครับ มันจะไปอุดอยู่ในช่องที่มันแตกที่มันแยกจากกันนะครับ มันจะไปอุดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อาจจะแสบบ้างนิดๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ นี่ทำแบบนี้นะครับ ลูบเลย เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งครับ ปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่ง หลังจากที่มันแห้งนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ เราก็ใช้มะกรูดเหมือนเดิมครับ นะครับ มะกรูดเช็ดครับ เช็ดเข้าออกเลย ใช้มะกรูดซ้ำนะครับ เช็ดซ้ำเข้าไป นี่ หลังจากที่เราทา 10 นาทีนะครับ เราก็ใช้มะกรูดครับ เช็ด บีบน้ำออกมาด้วยก็ได้ แล้วก็ใช้อันที่เป็นเปลือกเนี่ยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ ที่เป็นเปลือกก็เช็ดเลยครับ หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าสะอาดครับ เช็ดออก เช็ดออก ไม่ต้องใช้น้ำล้างนะครับ ถ้าจะให้ดีควรทำก่อนนอน ก่อนที่เราจะนอนครับ นี่แบบนี้เลยครับ ก่อนที่จะนอนเราก็ทำแบบนี้ทุกวัน 7 ถึง 10 วัน ส้นเท้าที่แตกก็จะหายครับ ทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลา 7 ถึง 10 วัน เรื่องส้นเท้าแตกก็จะหายไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ